สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับธนะ ETV นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับ บ่อปลานะครับบ่อเล็กๆนะครับ ก็เป็นบ่อขนาด3เมตร ครึ่งนะครับคูณ3เมตรครึ่งนะครับนะครับก็คือ 3.5 เมตรคูณ 3.5 เมตรนะครับ ความลึกก็ 80 เซนนะครับผม 80 เซนบ่อนี้นะครับก็ ปล่อยเป็น ปลาหมอนะครับปลาหมอชุมพร1นะครับผมปลาหมอชุมพร1ก็ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ปล่อยปลาลงไปนะครับเมื่อสักครู่ ก่อนจะปล่อยนะครับผมก็ลืมถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ พันธุ์ปลาหมอนะครับก็เป็นปลาที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากนะครับ ในชนบทนะครับผมก็ ตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ ทานปลาหมอมากนะครับเพราะว่าปลาหมอนั้นนะครับเป็นอาหารที่อร่อยครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจนะครับลอง เลี้ยงดูนะครับลองเลี้ยงดูนะครับก็เป็นช่วงที่ เข้าสู่ต้นฤดูหนาวนะครับ ก็น่าจะ โอเคอยู่นะครับเพราะว่าได้ถามทางฟาร์มปลาแล้วนะครับเขาบอกว่าเลี้ยงประมาณ 4-5 เดือนก็สามารถจับมารับประทานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาลองเลี้ยงดูนะครับซึ่งแต่เดิมนะครับบ่อนี้นะครับเป็นบ่อที่ว่างเปล่านะครับผมก็คือ ผมได้ขุดเอาไว้เพื่อ เก็บน้ำในช่วงหน้าฝนนะครับเป็นน้ำสำรองนะครับเพื่อใช้ในการรดต้นไม้หรือว่ารดพืชผักทางการเกษตรอะไรพวกนี้นะครับแต่ทีนี้ว่า เนื่องจากว่าณตอนนี้นะครับผมได้เจาะบ่อบาดาล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลย คิดว่านะครับมันมีอาหารบางอย่างที่เราสามารถจะใช้พื้นที่ไม่ต้องเยอะนะครับ มาเลี้ยงปลาได้ก็เลยตัดสินใจนะครับ นำพันธุ์ปลามาปล่อยนะครับก็ในบ่อนี้นะครับ ผมอาจจะปล่อยเยอะไปสักนิดหนึ่งนะครับผมนะครับเยอะไปสักนิดหนึ่งก็คือปล่อยไป200ตัวนะครับ นี่นะครับบ่อนี้นะฮะจริงๆอันนี้ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่า พื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าก็คือ มันเป็นการทดลองนะครับก็เลยคิดว่าลองดูก่อนนะครับเผื่อมันไม่รอดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยปล่อยลงไปประมาณ200ตัวนะครับ200ตัวด้วยกันนะครับสำหรับ บ่อนี้นะครับก็เป็นปลาหมอล้วนๆครับผมนี่นะครับ เป็นบ่อ ไม่ใหญ่มากนะครับอันนี้ก็รอบๆก็จะมีต้นกล้วยนะครับ ซึ่ง เป็นสวนเกษตรของผมนะครับที่ ได้ทดลองทำนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามอยู่ เป็นเวลานานนะครับผมก็ตอนนี้ก็ จะมีเวลาเข้ามาทำคลิปมากขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อง ปลาหมอนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกัน เรื่อยๆนะครับว่าผลการเลี้ยงเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันเกิด อะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็ เป็นโซนที่กำลังทำแปลงผักนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำ เป็นที่กั้นสุนัขนะครับก็คือไม่ให้หมามันเข้ามาเพราะว่า หมากับแปลงผักนี่มีปัญหากันตลอดนะครับ ไม่ค่อยจะเข้าเส้นกันเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็น ตะข่ายนะครับ เอาล้อมหมาไว้นะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่นะฮะล้อมผักเอาไว้ครับแหม นี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีอีกบ่อหนึ่งนะครับผมนี่นะครับเป็นบ่อขนาด3เมตรนะครับ2 เมตร 50นะครับคูณ5เมตรนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็น ปลาจระเม็ดนะครับกับปลาตะเพียนนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าจะมีปลานิลด้วยนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าที่ฟาร์มเนี่ยเขาไม่มีปลานิลนะครับก็เลย ปล่อยเป็นจระเม็ดกับตะเพียนแทนนะครับ นี่นะฮะก็อยู่บ่อเดียวกันนะครับอันนี้ก็200ตัวเหมือนกันครับผมนะครับก็อย่างละ100นะครับ ก็ปล่อยลงไป200ตัวนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารนะครับมาอัปเดตให้ทราบกัน เพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับและอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันเอาไว้ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะครับสวัสดีครับ